เหยียบเบรกแล้วมีเสียงเกิดจากอะไรครับพี่ช่าง
เบื้องต้นแนะนำให้ลูกค้านำรถมาถอดล้อตรวจสอบ เพราะอาการเสียงดังเกิดได้หลายสาเหตุ 1. ผ้าเบรกมีปัญหา เช่นหมด 2. ผ้าเบรกไม่ได้มาตรฐาน 3. ช่วงล่างมีอาการหลวม เพราะว่าเวลาเราเหยียบเบรกแล้วถ้าช่วงล่างมีอาการหลวมมันมีการสั่นอยู่ที่บริเวณตัวช่วงล่างที่หลวม จึงทำให้เกิดเสียงดังได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่าท่านลูกค้าถ้าเจออาการแบบนี้ แนะนำให้ลูกค้านำรถเข้ามาที่ศูนย์บริการออโต้แบคเพื่อให้ช่างถอดตรวจสอบดีกว่าครับ
ผมขอแนะนำ Autobacs ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรอันดับหนึ่งสิครับ Autobacs มีทีมช่างที่เชี่ยวชาญเรื่องรถอย่างมืออาชีพ มีทักษะเชี่ยวชาญตรงตามมาตรฐานญี่ปุ่น ที่จะดูแลรถยนต์ของคุณด้วยความใส่ใจ พร้อมให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองมากๆ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในการใช้รถของทุกคน Autobacs พร้อมให้บริการลูกค้าที่รักรถมากกว่า 120 สาขาทั่วประเทศ ในราคาคุ้มค่า คุณลูกค้าสามารถนำรถยนต์ที่คุณรักเข้าตรวจ Safety Check ฟรีได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเพื่อความปลอดภัยมั่นใจในทุกทริปการเดินทาง ภายใต้การดูแลรถยนต์ของคุณด้วยความใส่ใจในบริการที่มีคุณภาพ จากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน